เอาสวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องวันนี้พามาเที่ยวตลาด บ้านหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม
จ้า
มาเบิ่งของป่าของอยู่ของกินเนาะ ก็จะมีอย่างไหนเนาะวันนี้
ค่ะ
ไม่ได้นะครับไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งแนวแซ่บๆไป
ไป ค่ะ ไป
ยายชมพายาง
<laughs> มาเลยค่ะ
โอ้บรรยากาศ ยามแลงเนาะ ตลาดบ้านหนองสัง ไป โอ้เข้ามาปุ๊บ
โอ้39ค่ะ
โอ้สวนน้ำกาก ไป โอ้มี อาหารทะเลเนาะทางนี้เนาะ ไปเข้าไปเบิ่งทางในกันปะ ปลาท่องโก ปลาคู่ปลาคู่ น้ำต้มครับน้ำต้ม ไม่อย่างอันนี้ขนมหม้อแกงโอ้ โอ้บรรยากาศคึกคืนเนาะมื้อนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นมักถั่วครับ ผักรวมขีดละ10 บาท โอ้เป็นดีผักคักๆเลยนะครับน้องมื้อนี้ กับข้าวสำเร็จรูป กับข้าวถุง โอ้ย จะกับโอ้ยำครับยำ
จ้ายำค่ะพี่
ยำตามสั่งเลย
ทำสดค่ะ
ครับ ไปเดี๋ยวเดินดูทาง เดินอ้อมทางนี้ไป นี่คือตลาดนี้ก็บ่เคยมาเนาะ
ยังค่ะ ยังไม่เคยมาเลย
แต่เพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรก
เดินดูที่ว่าวันนี้จะมีอย่างไรเนาะ อย่างอันนี้ โอ้อันนี้ไข่ปลา หน่อไม้ส้ม หมากต้อง ยังจะชมหนังเค็ม
หนังเค็ม อันนี้
ยากวะ
ยังเปียกโอ้แห้งแล้วแห้งแล้ว
หนังเค็ม
รองเท้าบอลลู มัดเท่าไหร่คะ จ้าจ้ะ นี่มาละ50อ๋อมาละ 50อันนี้ 20 บาท
50 บาท
อ๋อนี่50 บาท
เอาไปจี่วะ
เอาไหมล่ะ
เออเอาไปจี่สักมัดหนึ่งเลย
อันนี้เข้มหลายบ่คะ แม่อันนี้เข้มหลายอยู่บ่
เข้มบอกเท่าไหร่เนี่ยนะ
อันนี้20 บาท
เออเอามัดหนึ่งไปเอาไป
ไปลองเบิ่งเนาะ
เออ เอาไปแก้มเบียร์กันนะ <laughs> ไปกินกันน้ำมังุ่นนะเบิ้ง
อันนี้นะคะ
เอาอันหนึ่ง
โอ้นี่ยังเปียกอยู่เลยนะ
เออมันตากมันนี้อันนี้มันแห้ง
อันที่มันแห้งแล้ววะ
เอาอันไหน
เออเอาอัน
อ๋อเอาอันแห้งนี่บ่
เออ เอาอันแห้งได้ปะอันนี้ เอาเลยอันนี้
20 บาท
หนังเค็มก็มากิน เค็มกับน้ำโอ้ยอดเนี่ยยอดกระเดาบ่นี่ มีผักมีกระดกกระเดามะนาว
สะเดาบ่อันนี้แม่
โอ้ยอดมัน
ยอด อ๋อ5 บาท
ไปเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งกันอื่นกัน วันนี้เฮ็ดบ่มีเนาะ อันนี้ก็ปิ้งไก่เนาะพี่น้องเนาะ ไก่ปิ้งปิ้งไข่ กะหล่ำ เราจะชมได้หนังเค็มแล้ว <laughs> วันนี้ บ่มีนักกินกะจี้หนังเค็มกินวะ
เคยกินอยู่ว่าแม่กันนี่
เออแมงจ้ะ
แม่แคง
เอาแมงแคงแมงแคงน้อยนี่นะ
แมงแคงนะ
เออเอาไปซิมเบิ่งดู
เท่าไหร่คะนี่นะ
ผมก็เลยนะ
คนรถบ่ หลาย กินประจำหลาย
แมงแคงน้อย
แมงแคงเนาะ
ประเภทซิมได้เด้อถ้าบ่ ยันประเภทก็ซิมเบิ่งได้
<laughs>
<laughs> ยันมันบ่เผ็ดเนาะซิมเบิ่งก่อนก็ได้จังซื้อ นี่ก็ปลาส้มน้ำยานางเนาะ เออ ก็เปี๊ยะ ไส้กรอกไปไหนมาทางนี้กันเนาะ ไป ไปชมเดิน นำทางสิ นั่นไหม เออ
น้อยจะพอใส่แล้ว หลอกกันแล้วไปแล้วบอก
จากโอ้ยกบ <laughs>
มาคอมาคอ
มะขอ
10 บาท มาคอหวานบอหรือส้ม
โอ้ โอ้ยเอาไปซ่าเลย ไปมีไก่ ก็มีผักหอม ผักหอมใส่ลาบเป็ดบ่มียังบ่มีบ่เดี๋ยวกัน
ใส่ลับเป็ดตัว
เออ5 บาท5 บาท โอ้ยบัก ลูกกกนี่ชมจันทร์
เอาไหม เอาอยู่บอก
มันบ่มีคนกิน บ่มีคนเฮ็ด
บ่มีคนกิน
อืม
ก็ดูไข่
ไหน ปลาอันนี้ขาย ไข่ปิ้ง โอ้เป็นตาคักแท้
เอาบ่
ครับ ไข่ปิ้งผักสะแงง มักถั่วมักถั่ว20 บาท
ไปซื้อ แหนมหมูไหมจ้า6 ห่อ 50 จ้า
โอ้ส้มหมู เป็นแล้วบ่ไหมคะ
ทำ ยังบ่เป็นจ้าหากเอ็ดมื้อนี้ถ้าจะกินต้มน้ำมื้อถ้าบ่ต้มน้ำมื้อนี้ได้อยู่
ว่า อืม
ถ้าซบเปี้ยแล้วพรุ่งนี้
เป็นผักแกม โอ้ย
กบกับปลาจ้า ถุงละ20นี่ถุง 50
ถุงละ 20ตัวละ50โอ้ยกบตัวบักใหญ่ๆ
จ้า จ้า
เป็นกับปลาข้อใหญ่
เบิดเกียดเอา จะเกียดมันก็เอาเลย
ปลา ปลาข้อ ตัวนี้แห้งใหญ่ตัวนี้ว้า
โลโลครึ่งจ้ะปลาตัวนี้ตัวใหญ่นะ
ตัวเดียวนี่โลครึ่งเลยเนาะ
จ้าตัวเดียวในโลครึ่ง
ครับ
ขายโลเท่าไหร่คะ
โลละ150จ้ะ
150
บาทค่ะ
โอ้ยมาตะกี้กัน
ลายโลสิ
กบกบ บาดปลาก็หลาย มีขายสิหมดแล้วนี่เนาะ โอ้มื้อนี้ยังบ่ค่อยขายบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ บ่ค่อยมีของป่านะมื้อนี้เนาะ ตอนนี้ ไป โอ้นี่ลาบไก่บ่
ตัวนี้ไก่ตัวนี้ปลาหมึกตัวนี้ปลาจ้ะตัวนี้แกงหวานจ้ะไก่
โอ้ครับ กับข้าวยามแลงเราซื้อไปกินรถ แกงหน่อไม้ โอ้
ร้อยค่ะร้อย
แมงแคง
อ๋อแมงแคงจานละ100
ก็จะหากินยากเลยในช่วงนี้เนาะ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศแลงๆยามแลง ตลาดบ้านหนองสัง จะมีประมาณนี้ครับมื้อนี้ ก็มีกบมีเขียด มักแตงมักเขือมักสวัสดีครับแล้วก็อาหารสำเร็จรูป อาหารถุง นะส้ม
ถุงเท่าไหร่คะ
อ๋อส้มตีนบ่
20 บาท
กินไหมล่ะ กับข้าวกับน้ำเนาะ โอ้อาหารหลากหลายของหวานของกิน ของคาวลาบปูลาบปลาเนาะ หมกหน่อไม้นึ่งปลา50โอ้ส้มผัก
เป็ดตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ขนาด
เป็ดโอ้ 360 ก็วันนี้เรามีแล้วเป็ด เป็ดมีแล้ว ไป เดินไปเดิน
นี่อันนี้อร่อย
ไอ้นี่มากอย่างก่อน
ผัก โอ้
บักถั่วแป๊ก
หมัก อ๋อ แซ่บมาก
ตัวนี้ก็ขีดละ10 บาท ไก่สดเลยพี่น้อง ของกินใจส้มหาบ่มีแล้ววันนี้ ใจส้มบ่ได้กินละ
ไม่กบค่ะกบ
มีกบ
ไข่กบ
ตรงนี้ก็จะเป็นผักเหลือแต่ผัก เบิดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
วันนี้คน ตลาดว่างไรเนาะวันนี้เนาะ
คนบ่ค่อยมาขายเนาะมัน
ปกติเต็มบ่ฮะไม่รู้เพื่อน วันนี้ว่าสิมาหาของป่า <laughs> เฮ็ดบ่มีวันนี้
วันนี้ว่าจะมาหาเห็ดละโงกบ่มีเลยเห็ดละโงกแสดงว่าหมดแล้วเนาะ
เขาอาจจะมาบ่ถึกมือก็ได้
แม่น
มาบ่ถึกมือมันมีเนาะ ไปก็ เลาะเมื่อครับ มาตลาดสั้นๆ เนี่ย อันนี้ก็อาหารทะเล อันนี้ก็ของทะเลครับ กุ้ง หมึก ปลาหมึก ปลาหยัง อ๋อ โอ้ อยู่ไสก็ได้กินพอดี ปลาทอด ปลาทู อันนี้ก็เป็นโซนเนื้อหมู โอ้ย ตับหมูครับ
20 บาท
หมู แล้วก็มีกุ้ง กุ้ง โอ้ วันนี้ก็ได้กุ้งมาแล้ว อันนี้ปลาหมึกตัวผู้นะนี่ ปลาหมึกตัวผู้มีหนวดนะ
นี่ไง อันนี้หนวดใหญ่
โอ้ หนวดใหญ่ ปลาหมึกตัวใหญ่เลย จ้ะ ไป จะได้ย่างมาส่ำนี้แหละเนาะ มื้อนี้ เดินบ่ได้เลย <laughs> ได้แต่หนังเค็มเลยยายชม จัก มีเห็ด ไป วันนี้มาบ่ถึกมื้อ เพิ่นจะกินเห็ด เพิ่นก็บ่ได้ บ่มีเห็ดให้ขายวันนี้ ก็สรุปแล้ววันนี้เป็นไง
บ่ได้เห็ดเลย
บ่ได้แล้วเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะ บ่ได้เห็ดเลย
เอาไว้มื้อใหม่มื้อหน้าแล้วมา วันนี้อาจสิมามื้อเขาเห็ดบ่มี
แม่น
เพิ่นจะกินเห็ดละโงกอะนะ
ค่ะ เลยบ่ได้ซ้ำเห็ดละโงก
เออ งั้นก็
ได้แต่หนังเค็ม
<laughs> หนังเค็มแกล้มเบียร์เนาะ ไป ไปกับพาเมือก่อน ลาเพื่อนๆ ไป
ค่ะ
ครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวจะพาไปหาเบิ่งตลาดใหม่ก่อน <laughs> ตลาดที่มันมีเนาะ โอเค บ๊ายบาย